Tu t'appelles comment?
สวัสดีครับนะครับนะฮะวันนี้นะครับผมอยู่กับ New Pro Printer Generation ใหม่ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดว่ามีอะไรที่อัปเดตขึ้นมานะครับใน Generation นี้ ขอเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยแล้วกัน1นะครับก็คือระบบยกลูกกลิ้งนะครับ ยกได้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยเพื่อกระดาษเนี่ยมันพองบางที่นะครับ เรากดยกลูกกลิ้งขึ้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้กระดาษเนี่ยมันกลับไปเรียบเหมือนเดิมนะครับ อันที่2นะครับเรื่องโปรไฟล์สีนะครับ เราไม่ต้องลงสีหนักนะครับ เพื่อที่จะประหยัดหมึกนะครับ การทำให้สีตรงเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องลงหมึกเยอะเสมอไปนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างชิ้นงานที่ได้นะครับ บอกเลยว่าแดงเป็นแดงดำเป็นดำแน่นอนนะในเรื่องของความเร็วนะครับ มีทั้งรุ่น 2 3 4 หัวพิมพ์ครับ โดยความเร็วเนี่ยมันจะปรับก็คือเริ่มจาก 60 ตารางเมตรต่อชั่วโมงจนถึง 120 ตารางเมตรเลย มานะครับต่อมาการพิมพ์ลงกระดาษเนี่ยสามารถพิมพ์ลงกระดาษเนี่ยได้ตั้งแต่ 50 แกรมถึง 100 แกรมนะครับ แล้วก็มาพร้อมแผง dryer ขนาดใหญ่เนี่ยจะเปิดครึ่งเดียวหรือเปิดทั้งหมด ถ้าเราพิมพ์กระดาษหน้ากว้างที่แคบๆหน่อย 44 นิ้วนะครับ เราก็เปิดครึ่งเดียวเพื่อที่จะประหยัดไฟนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือระบบตึงกระดาษแบบใหม่นะครับ Take up roll แล้วก็จะมีตัวตึง impression มันด้วย ซึ่งมันทำให้ไอ้กระดาษเนี่ยนะครับมันเป็นแนวระนาบกับแผง dryer นะครับ อันนี้คือข้อดีข้อหนึ่งของมันครับทำให้หมึกเนี่ยนะครับมันแห้งจริง ๆ และกระดาษเนี่ยมันตึงจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 อย่างหลักๆ ที่เพิ่มขึ้นมาใน generation ใหม่สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาในช่องทาง Line แอดเพจ Facebook หรือโทรเบอร์ติดต่อก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้น contact ให้ที่ล่างคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวก่อน ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับ ท่านจะจ่ายแพงกว่าทำไมนะครับ ในเมื่อสิ่งที่ได้เนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับ หรือดีกว่าด้วยซ้ำนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ
Tu t'appelles comment?